รักเอ่ยเมื่อยามบานชื่น เหมือนคืนที่จันทร์สวยเด่น เช้าเย็นไม่ได้เห็นหน้า ข้าวปลา นั้นกินไม่ลง รักเอ่ยเมื่อยามเขาเบื่อ เหมือนเรือคลื่นลมซัดส่ง ล่มลง ไม่มีแรงต้าน วิมานล้มจมคงคา รักเอ่ยเคยสุขสมปองเคยน้ำตานองเจ็บมาก็หลายครา ช้ำมา จึงบอกเตือนไว้ใครมีรักยามใดใจก็ปวดอย่างนั้น รักเอ่ยฉันเคยฝันใฝ่ มันปลายเหลือเพียงเท่าทาน แม้การเนิ่นนานพ้นผ่าน หัวใจ ฉันยังตรอมตรม รักเอ่ยเคยสุขสมปองเคยน้ำตานองเจ็บมาก็หลายครา ช้ำมา จึงบอกเตือนไว้ใครมีรักยามใดใจก็ปวดอย่างนั้น รักเอ่ยฉันเคยฝันใฝ่ มันปลายเหลือเพียงเท่าทาน แม้การเนิ่นนานพ้นผ่าน หัวใจ ฉันยังตรอมตรม
สาวๆเซ็กซี่กันหน่อย
คนกินแล่นครับคนกินแล่น
ขึ้นเขาไปดักหมูเถื่อนลบมาเรือนออกไปลักแล แทแทเลนแทนแทเลนแท แทเลนแทนแทเลนแท สาวสาวไม่รักเราแน่เพราะแม่ดวงแด่หาว่าเรากินละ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 แลน รักเธอตั้งแต่แรกเห็นโอ้แม่เนื้อเย็นพี่ขอเป็นแฟนแทเลนแทนแทเลนแท แทเลนแทนแทเลนแท จะรักเธอให้เท่ารักแม่จะพาดวงแด่น้องไปนั่งแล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  บอกเธอให้เธอได้รู้พี่เป็นกูรูและเชี่ยวชาญการแลแทเลนแทนแทเลนแท แทเลนแทนแทเลนแท รักเธอด้วยใจแน่วแน่จะพาดวงแด่น้องไปหากินแล หากินเลย รักเธอตั้งแต่แรกเห็นโอ้แม่เนื้อเย็นพี่ขอเป็นแฟน ขึ้นมา บอกเธอให้เธอได้รู้พี่เป็นกูรูและเชี่ยวชาญการแล แทเลนแทนแทเลนแท แทเลนแทนแทเลนแท รักเธอด้วยใจแน่วแน่จะพาดวงแดงน้องไปหากินแล แรกเรียกเป็นลูกสาว องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาครับสจเขตอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาสจพรชัยพานิชกรครับอยู่ที่ไหนครับสจครับ
กราบสวัสดีพี่น้องชาวกอใหญ่ชาวกระแสสินทุกคน นะครับผมสจพรชัยพันธกร รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา วันนี้มาหุ้นกัน นะครับมาหุ้นกันเพื่อจะให้น้องบุ้มนะครับมา มาทำให้ความบันเทิงกับพี่น้องนะครับเรียนกันสักนิดนะครับพี่น้องครับโดยความสบายใจในช่วงสามวันที่ผ่านมาดิจิตอล บอกกันตรงๆเลยนะครับว่าปีหน้างานนี้มีเหล่าแน่นอนนะครับอบจสนับสนุนแน่นอนนะครับผมสจพรชัยสจโยธินนะครับพยายามผลักดันนำโดยท่านสุพิษพิทักษ์ธรรมนะครับก็อนุญาตใช้เวลาตรงนี้สั้นๆหมายเห็นความ บ่ายใจของพ่อแม่พี่น้องวันพรุ่งนี้ครับท่านนายกสุพิษจะมารวมเปิด กิจกรรมที่นี้นะครับผมจะมากันอีกสักครั้งนะครับกราบสวัสดีทุกท่านครับกราบสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณท่านรองประธานสภานะครับพี่น้องเห็นอยู่ในการประชุมสภาหลายๆคนนะครับก็นี่แหละครับท่านรองคนรุ่นใหม่ที่ไว้ใจได้นะครับทำงานเยี่ยมในสภาพี่น้องครับพร้อมกันแล้วตอนนี้ครับขออนุญาตประกาศรองอันดับสอง การประกวดบาร์สโลปนะครับในงานท่องเที่ยวกระแสสินกินกุ้งกำกลามครั้งที่สี่ปีสองห้าหกแปดครับผู้ชนะรองอันดับที่สอง ได้แก่ โอ้เต้าเต้า แสดงความยินดีกับทีมบาสโลกมูดซ้ำบ้านร้ายครับ เชิญเลยครับ มาทางทีมก็ได้หรือส่งตัวแทนก็ได้ครับมาเลยครับ เดี๋ยวรับซองเซตนะครับไปติดต่อที่เจ้าหน้าที่อบจตรงข้ามกับเวทีนะครับตรงหน้าเวทีเลยนะครับในเต็นท์อำนวยการนะครับ ผู้รับซองไปติดต่อกับเจ้าหน้าที่อบจนะครับได้ไม่โทษกับกรรมการโรแล้ว ได้ไม่โทษกับ รองอันดับหนึ่งได้แก่ทีม ทีมว้าวว้าวมูเซ
ว้าว
ยินดีกับว้าวมูเซ ด้วยครับ
ว้าวที่ที่แต่งชุดแบบเหมือนกับมโนรามาถ้าจะไม่ผิดมันนั่นไหม
วัน อ่าไปเลย
อ่า อ่าเดี๋ยวทีมว้าวทีมว้าวมาอยู่มุมนี้ก่อนลูกเปิดเดี๋ยวเราจะเชิญขึ้นไปทีมอยู่อยู่อยู่มุมนี้ก่อนลูกทีมว้าวอยู่นี่ก่อนที่กะทีมนี้ได้รอดรู้อยู่ตรงนู้นไปตามที่อันดับหนึ่งโอเคนะครับ
ชนะเลิศอีกหนึ่งรางวัล อ่าโอเค เดี๋ยวได้รูปรวมนะครับตัวเดียวนะครับ มาถึงตำแหน่งเทเป็นเท ระทึกใจนะครับขอแสดงความเสียใจเออขอแสดงความยินดีนะครับอันกิงกุ้งกลางกลางกันที่ปีหกแปดครับได้แก่
ดีใจ
ทีมไหนพี่น้องทีมไหน ทีมไหน ทีมไหน แสดงความยินดีกับทีมลายเด่นก่อใหญ่กระแสเซน ครับขอบพระคุณรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาครับสจพรชัยปานิจกร ขอบคุณท่านสจโยธินทองเหนือแข้งครับขอบคุณนายกมงคลเครือแก้วกระก่อใหญ่ของเรานะครับ
นานไปหน่อยแล้วนะเธอปล่อยให้ฉันได้แต่นั่งคอย คอยจนเมื่อยปวดหลังแต่ว่าความหวังนั้นยังห่างไกล เนิ่นนานไปหัวใจมันเจ็บ เนิ่นนานไปรสชาติมันกลอยว่าคอยว่าเฝ้า ว่าเหงา ว่ารอ อ้อรอ อ้อรอ หรือมันจะมากไปไหมที่บอกว่ารักเธอจนหมดใจ หรือมีคนอื่นอีกไหมที่บอกว่ารักเธอมากกว่าฉัน เปิดให้ดูหัวใจเธอหน่อย ให้เธอดูหัวใจฉันหน่อยว่าคอยว่าเฝ้า ว่าเหงา ว่า รอ รอรอ
ขอเพียงคำคำเดียวว่ารักจากเธอเท่านั้นก็พอ ขอเพียงคำคำเดียว
จะนานเท่าไรเท่านั้นจะรอ แต่อย่ามาพูดปด ไม่ใช่เด็กแล้วนะ แบหัวใจออกมา แบหัวใจออกมา เดี๋ยวเราเปิดเนิ่มๆกันก่อนนะครับหลังจากนี้นะครับ เราจะเต้นมันกันอย่างเดียวจนนาทีสุดท้ายครับพี่น้อง ขอบคุณอีกครั้งน้องโยธินนะครับ ให้เกียรติกับสองเลย
ขอเพียงคำคำเดียว
ว่ารักจากเธอเท่านั้นก็พอ
ขอเพียงคำคำเดียว
จะนานเท่าไรเท่านั้นจะรอ แต่อย่ามาพูดปด ไม่ใช่เด็กแล้วนะ แบหัวใจออกมา แบหัวใจออกมา นานอีกหน่อยไม่ไหวคงแตกสลายคงไว้สั่นคลอน ใจฉันให้แน่ให้นอนจะหย่อนลงไว้ในโลยาดอง เก็บเอาไว้ให้เธอมาดื่มเก็บเอาไว้ไม่ให้มันเน่าว่าคอยว่าเฝ้า ว่าเหงา ว่ารอ อ้อรอ เก็บเอาไว้ให้เธอมาดื่มเก็บเอาไว้ไม่ให้มันเน่าว่าคอยว่าเฝ้า ว่าเหงา ว่ารอ ว่ารอ อ้อรอ รอ เธอ ขอบคุณครับไปก่อนชื่อเพลงว่าอาริจัง ก็กลัวมันจะเป็นไป อะไรก็เอาไม่อยู่ จะล้มแล้วต้องลุกขึ้นสู้ ยืนอยู่ก็อย่าท้อเราน้อ แม่น้ำคือ ไม่แน่นอนทุกข์ร้อนเพราะรักโลภโลภหลง กิเลสตัณหาต้องลง ยืนยงคุณงามความดีเอ้า ความดังมันไม่คงที่ แต่ความดีนี่สิคงทน ใหญ่โตชั่วดีมีจน ทุกคนไม่พ้นความตายเอ้า จะเอาอะไรกันนักหนา เกิดมาตั้งอยู่ดับไป ไม่อยู่คำฟ้าสักรายสุดท้ายก็คือธุลี เพราะโลกใบนี้ เป็นเรื่องสมมติขึ้นมา ทุกชีวิต ต่างกันมา และเขาทุกทุกชั่วดี ยามขึ้นยามลง ยามลงอย่าท้อแท้ชีวิตใดๆในโลกนี้ ล้วนอนิจจัง อย่าเหยียบอย่าข้ามคนล้ม อย่าสมน้ำหน้าคนผิดหวัง อิจฉาอาฆาตชิงชัง ปล่อยวางดับไฟเผากายอ้าวหัวโขนอยู่ได้ไม่นานความงามต้องอยู่ตลอดไป สุขแท้คือการให้อภัย สุขใจคือการทำดี วันนี้มีงานหัวทุกคนหัวนะครับหัวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้มีรับได้นะครับแม้กระทั่งนายกนะครับถ้าท่านกลัวจะจะไม่สามารถจะทั่ววงพ้นให้หน่วยได้ วันนี้เรามาฉลองกันนะครับ โลกใบนี้เป็นเรื่องสมมติขึ้นมา ทุกชีวิต ต่างกันมา และเขาทุกทุกชั่วดี ยามขึ้นอย่าลง ยามลงอย่าท้อแท้ชีวิตใดๆในโลกนี้ ล้วนอนิจจัง อย่าเหยียบอย่าข้ามคนล้ม อย่าสมน้ำหน้าคนผิดหวัง อิจฉาอาฆาตชิงชัง ปล่อยวางดับไฟเผากายเอ้าความอดทนอยู่ได้ไม่นานความงามต้องอยู่ตลอดไป สุขแท้คือการให้อภัย สุดท้ายคืออนิจจัง สุดท้ายก็เอาอะไรไปไม่ได้สักอย่างนะครับ เรามารำลึกถึง ผู้เฒ่าคนหนึ่งนะครับที่มาอาชีพออกทะเลหาปลาหากุ้ง มาให้พวกเราได้กินกันนะครับ ลองมาฟังดูนะครับเขาจะเป็นมาอย่างไงนะครับฟังเพลงนี้ดู เขาอ่ำลูกเลเมืองใต้พำนักอาศัยอยู่ชายฝั่งทะเล เติบโตมากับเรือตั้งเก อาชีพชาวเลเป็นชาวประมง สมบัติคือเรือลำเก่าอายุรุ่นราวเรื่องราวผู้เฒ่า หาปลามาจากค่ำยันเช้างานหนักบางเบาเท่าอ่ำกระใส ร้อยเอ็ดเป็นยาสมุนเรื่องราวมนุษย์ได้เคยผ่านป่า เท่าอ่ำคือชายหาปลาเหนือโชคชะตาด้วยการกระทำ เท่าเล็กโชคชมชีวิตเรียนรู้ถูกผิดจากมหาสมุทร ว่าผลกรรมย่อมมีอันสิ้นสุดทางชีวิตมนุษย์มีระยะเวลา ฤดูกาลผลัดกันมาเยือนไม่สะทกสะเทือนสายลมแสงแดด อายุปานเจ้าไปละแม่ออดออดแอดแอดของธรรมดา รู้แก่เรือตั้งแก่เก่ารอยรั่วรอยล้าตามอายุไข ทุกสิ่งร่วมทะยานไกลร่วมวันร่วมวัยจุดหมายเดียวกัน วันอุกาฟ้าเหลืองทะเลสะเทือนสายลมเป็นบ้า แต่เท่าจำจำใจออกหาปลามันคือท่ายาท่าพยาบาล ทางชีวิตชาวประมงจนต้องอยู่ด้วยความอดทนแล่นไปข้างหน้า จุดหมายยอดหมายชีวิตปลาไปนำปลามาเลี้ยงชีวิตคน ถึงลมฝนกระหน่ำซ้ำเติมทะเลสะเทินท้าทายคนกล้า ผู้เฒ่าก็รู้อยู่เต็มอุราหนทางข้างหน้าเป็นได้สองทาง ทางหนึ่งลอดกลับมาถึงฝั่งอีกทางหนึ่งหวังรักอยู่กลางทะเล ชายเท่ากับแค่เรือตั้งเกหันหน้าออกทะเล ไม่เห็นคืนมา น้องเทนะครับมือโซโล่ของเรานะครับฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วย มือเบสสุดหล่อของเรานะครับ น้องแอม มือกลองน้องไนท์นะครับวัยรุ่นสร้างตัว เชิญครับเชิญน้องๆนะครับ วัยรุ่นทั้งนั้นเลยบอกเลย แม่พี่บอกของเรานะครับพี่ปูด มรสุมพัดผ่านพ้นไปท้องฟ้าแจ่มใสทะเลเงียบสงบ ผู้คนยังถกเถียงกันไม่จบผู้เฒ่าชราหายลงทะเล เฒ่าอับอำลาจากไปไม่ใช่นิยายไม่ใช่วีรกรรม เราจะรู้ถึงการกระทำของผู้เฒ่าอับผู้เฒ่าทะเล เดี๋ยวเรามาเข้าสู่บรรยากาศเวียนครกกันนะครับพร้อมกันหรือยังพี่น้องพร้อมหรือยัง ได้กันได้กันแล้วมา เรื่องราววิถีชีวิตของชาวประมงคนหนึ่งนะครับถ่ายทอดมาเป็นบทเพลงนะครับ สำหรับงานกินกุ้งก้ามกรามครั้งที่สี่นะครับขอบคุณน้องโยธินนะครับสจโยธินของพวกเราด้วยนะครับขอบคุณนะครับช่วงนับใจ
เรียนเชิญเรียนเชิญ มามาระงำร้องเพลงกันนำไรรำเฮฮาก้าวประสุขสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญาอารมณ์ถึงคราวพวกเราสนุกและสมงามสมสุขสนุกพิรมหนุ่มบางกอกหลอกลวงรักทุกคนประจักษ์ทำไมตรีรำวงคืนนี้ให้สุขียืนลง เพลงฟ้าเพลงฟ้าเพลงฟ้าเข้ามาที่ไทยใจดีสมรักชื่นชมอารมณ์ เอาเรียนเชิญแม่ค้าแม่ค้ากันไป ข้างหน้านะครับกับสนุกคืนนี้ครับ มามารังร้องเพลงขับนำไรรำเฮฮาก้าวประสุขสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญาอารมณ์ ข้าพวกเราสนุกสมงามสมสุขสนุกพิรมหนุ่มบางกอกหลอกลวงรักทุกคนประจักษ์ทำไมตรีรำวงคืนนี้ให้สุขียืนคงเพลงฟ้าเพลงฟ้าเพลงฟ้าเข้ามาที่ไทยใจดีสมรักชมอารมณ์ สนุกสนานผ่อนสบายครับ มองมองหาขวัญตาไปอยู่แห่งไหน มองมองไป ขวัญใจทำไมไม่มา ก็หลอกให้พี่มาคอยโอ้น้องมาทำพี่ได้ เป็นเพราะเหตุอันใดขวัญใจทำไมไม่มาขวัญใจทำไมไม่มา ยวนยาเลยยวนยวนยาเลยจิตใจว่าเวไม่รู้จะเล่ไปหาใคร จะซื้อเพยวน ว่า ตายอ่อนโยน ว่าแม่อ่อนเจ้าไฟมันวานเหลือไง ไม่มาตายจะคอยรักไว้ ให้อยู่กินตา ตามองตาสายตาจ้องมองกันนั้นสงสารอุรา รักคงไม่รัก หลงคงไม่หลงได้แต่คนโทมองตา อยากเธอยิ้มมา ตาก็หลุดแล้ว